ไปดำนา ใหญ่ ไอ้พ่อก็คืออีพ่ออีเด้ ได้กี่ว่า ได้หมูใหญ่
ไปดำ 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 กูจงถือไว้ทุกทีคนบ่ยากข่อยก็
เขาเจ้าเมือนาเขาเจ้า
ให้มัดซะแน่ เห็นว่ากะได้ ก็ใหญ่มัดมัดใหญ่ผลที่ต้องมัดท่านเลย
มันใหญ่พวกกะตีบ่ยัน
เออ มันบ่มีแนวพอดีจักอย่าง ก็สิได้เมียพอตัวนั้นมัดใหญ่ได้ก็ดี
ว้ายบ่ได้ติดตามเขาบ่ป้า
คนเบิ่งหลายเด้
ออกช่องใดเนาะ
<laughs> ยายฉิมยิ้มกระซากใจนี่
ย้อนบ้าน ไอ้ยังไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวไว้รถพ้นมาช่างมัน เสีย บ่ค่อยมีนะ อยู่ว่าหน้าวานเขาเจ้า บอกง่ายอยู่เด้อคน เอาคนบอกก็ต้องแค่ ดูอีกหัวนะ
จักหน่อยแหล้ว ถ่ายคลิปจักคราว 10 นาที 20 นาที เออ ก็ไว้ในกางเกงมันมาสิไปตก คันเอาไว้เสื้อตกแนว
ยางบ่ได้เอามา มีน้ำมานำ สิมัด
ไว้นั่นละ บ่ตกดอก ไว้จังซั่น
หิ้วไปซอย